ในวันแรกของเรานะครับ กับการแสดงแสงสีเสียงเทิดพระเกียรติที่มีชื่อชุดการแสดงว่า ตากสินจอมบดินทร์ มหาราชาขวัญแผ่นดินได้ ณ บัดนี้ครับ
โต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โอมสิโนราชาเทวะ ชยตุภะวัง สัพพะส
เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จึงขอเชิญทุกท่านร่วมกันรับชม ละครเทิดพระเกียรติประกอบแสงสีเสียง ชุด ตากสินจอมบดินทร์ มหาราชาขวัญแผ่นดิน ได้ ณ บัดนี้ คราที่พระยาตากสินรับตำแหน่งเจ้าเมืองตาก ได้จัดพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาขึ้น ณ วัดดอยข่อยเขาแก้ว บ้านระแหง แขวงเมืองตาก
ถ้าบารมีของข้าพเจ้าถึงแก่บรมสุข ข้าพเจ้าจักเอาไม้ที่สำหรับเคาะระฆังนี้ขว้างไป ขอให้ถูกจำเพาะท่ามกลางเท้าถ้วยแก้วที่คอดกิ่วอยู่นั้นหักออกไป แต่ตัวถ้วยนั้นขออย่าให้เป็นอันตราย ข้าพเจ้าจักได้นำถ้วยแก้วนั้นมาทำพระเจดีย์
สติปัญญาได้สร้างวีรกรรม ความเก่งกล้าสามารถต่างๆ และมีจิตเมตตากรุณา รักชาวประชา ประดุจพี่น้องลูกหลาน จึงทำให้ชาวเมืองตากรักใคร่เคารพในตัวพระยาตากเป็นอันมาก และประจวบกับเจ้าเมืองกำแพงเพชรได้ถึงแก่กรรมลง ทางราชสำนักอยุธยาจึงแต่งตั้งให้พระยาตากขึ้นเป็นพระยาวชิรปราการ รั้งตำแหน่งเจ้าเมืองกำแพงเพชร ซึ่ง
เนื่องด้วยบัดเดี๋ยวนี้ข้าศึกจากกรุงอังวะได้เข้าประชิดพระนคร จึงทรงมีรับสั่งให้แม่ทัพจากหัวเมืองต่างๆ ยกทัพไปช่วยป้องกันพระนคร
310 กรุงศรีต้องตกอยู่ใต้วงล้อมของข้าศึกจากอังวะ บ้านเมืองเข้าสู่ยุคเข็ญ ชาวประชาตกทุกข์ได้ยาก ปกป้องรักษาพระนครจนเต็มความสามารถ พระยาตากรั้งศึกอังวะอยู่หลายเดือน จนความฉกาจกล้าเป็นที่โจษจันไปทั่ว
คืนนี้
มีใครหาได้รู้บ้างไหมว่า ใครมันคือแม่ทัพของกลุ่มนักรบไทย ที่มันบังอาจบุกเข้าเผาค่ายเราให้เสียหายได้ถึงขนาดนี้
ได้ข่าวสิงห์ เจ้าเมืองตากขอรับท่านแม่ทัพ
โอ้ มิน่า มันนี่เอง อ้ายพระยาตาก กูถึงว่า
เมื่อเชื่อวัน อยู่หลายเพลา จนเดือดร้อนไปทั่วพระนคร
ยิงตอบโต้มัน
โอ้ เป็นท่านพระยาตากจริงๆด้วย พวกข้าทราบข่าวจึงมารอพบเจ้าคุณท่าน ข้าขุนชำนาญไพรสน ได้ยินกิตติศัพท์ความกล้าหาญของท่านพระยาตาก จึงเกิดความเลื่อมใส จึงได้มารอพบ และหวังจะเข้าร่วมทัพพระยาตากในครานี้ พร้อมทั้งได้นำช้างมามอบแด่ท่าน เพื่อใช้ในการกอบกู้บ้านเมืองในครานี้ขอรับ
เราที่สืบไป เราคือสหายศึกร่วมชีพกัน เราขอยกนามช้างเชือกนี้ขึ้นเป็น ช้างพังคีรีกุญชร
เสียงร่ำไห้ หยดเลือดและน้ำตาของคนไทย ได้หลั่งไหลเนืองนองทั่วผืนปฐพีศรีอยุธยา มหาสงครามในครานี้ กรุงศรีอยุธยาต้องย่อยยับสูญสิ้นทุกสิ่งอย่าง
ไอ้สุกี้ กูจะเดินทางกลับยังอังวานคร มึงจงนำกำลังตรึงไว้ยังค่ายโพสามต้นนี้ คอยกวาดต้อนเชลย และทรัพย์สมบัติของพวกมัน แล้วส่งไปยังอังวะให้ข้าด้วย
ขอรับท่านแม่ทัพ ข้าจะดูแลไอ้อีเหล่านี้เป็นอย่างดี
หลังจากพระยาตากมาตั้งมั่ ที่เมือง กูจะพาพวกมึงตีหักเอาเมืองจันทบูรในคืนนี้ มื้อนี้ขอให้พวกมึงทุกคนกินข้าวปลาอาหารให้อิ่ม หากเหลือจงนำไปทิ้ง แล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงทั้งหมดเสียให้สิ้น แล้วพวกมึงทุกคนจงหักเอาเมืองจันทน์มาให้ได้ หากสำเร็จ มึงและกูจักได้กินข้าวมื้อต่อไปในเมืองจันทน์ แต่ถ้าหากพ่ายกลับมา ตีหักเอาเมืองจันทน์มิสำเร็จ ก็ขอให้พวกมึงและกูอดตายพร้อมกันทั้งนายบ่าวไปด้วยกัน เฮ้ พระยาตากแสงช้างเข้าไปใกล้เชิงทวนเมืองจันทน์ด้วยใจองอาจ ทหารจันทบูรระดมยิงปืนไฟเข้ามายังทัพเจ้าตากประดุจ
แต่เจ้าตากได้ตีหักเอาเมืองจันทบูรได้ ในวันอาทิตย์เดือน 7 ปีกุน พุทธศักราช 2310 หลังเสียกรุงได้ราว 2 เดือนเศษ แล้ว พาทัพสู่ค่ายโพธิ์สามต้น ที่เนเมียวสีหบดีมอบให้สุกี้ดูแลทัพ เจ้าตากได้เข้าจู่โจมทหารอังวะด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น